ເອົາມາຖອກແລ້ວນ້ອງແຊບາດນີ້ ເຕັມກະສອບທີສອງບາດນີ້ເນາະ. ບຸນກະຊິໄດ້ ພຸ້ນແຫຼະ ເມືອເບິ່ງຊ່າງອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເມືອເບິ່ງທາງເຮືອນທາງຊານ ກຳກັບທາງຊ່າງເພິ່ນກ່ອນ. ບໍ່ມີຖ້ວຍບໍ່? ບໍ່ໄດ້ມາຊ້ຳ.
ບໍ່ໄດ້.
ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮຶບ ໂອ້ ໝົດ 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 ໝົດ. ກົດເບິ່ງເບີເດີ ດອກຈັນ 110 ສີ່ຫຼ່ຽມ ຍາມເອົາກັນ ພໍອອກ.
ໄຫນເອົາໄປ
ລາບຊີ້ນ ຊື້ລາບຊີ້ນ ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ.
ຍັງກິນນີ້
ມາ ຮອດຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້ ອາຊານ້ອຍ ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍບໍ່ຊ່າງ? ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເຫຼືອແຕ່ຕັ້ງເນາະ. ເອົາຕົວນີ້ເບິ່ງຫາ ລອງໃສ່ເບິ່ງ ພໍດີບໍ່? ອອກແລ້ວນ້ອງແຊບາດນີ້ ເຕັມກະສອບທີສອງບາດນີ້ເນາະ. ເຕັມແລ້ວລະໃຫ້ທາງພີ່ອ້າຍເມືອກ່ອນບໍ່?
ໂດຍ.
ລາວເມືອເທື່ອລະຈັກສອບນ້ອງແຊ?
ສອງນີ້.
ສອງສອບບາດດຽວບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ທາງເດ້ຍາກເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິດກະມາຂໍກິນເນາະ. ເວລາບໍ່ມີກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍກັນນີ້ແຫຼະ ເຮັດໄດ້ຊະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼັງຈາກມອບໂທລະສັບເຊີໄພຢູ່ໄຮ່ສວນນ້ອງແຊ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຂົ້າສູ່ EP 2 ບາດນີ້ເນາະ. ກ່ອນຊິບຸນຊິເມືອ ທາງພີ່ນ້ອງຮັບໄປຊົມກ່ອນເນາະ ທາງນ້ອງແຊກຳລັງຊິກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ໄດ້ເຫັນພາບແບບນີ້ກະດີມຸກດີໃຈເນາະ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອກັນດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຮັກແພງກັນ. ບໍ່ມີຕອກບໍ່ຊະ ເອົານີ້ມັດເອົາບໍ່? ມັນຊິຢູ່ຢູ່ບໍ່ນະ?
ມັດ
ມັດແບບນັ້ນບໍ່? ເປັນຕາຢ້ານມັນຫ່ຽມທາງແທ້ ມັດແໜ້ນຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ມັດໄວ້ຊື່ບໍ່? ບາດເອົາຂຶ້ນລົດຈຶ່ງມັດອີກເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງອີກແດ່.
ສະບາຍດີ.
ມື້ນີ້ພົບພໍ້ກັບນ້ອງແຊຢູ່ໃສ? ຢູ່ໄຮ່ເນາະ.
<laughs>
ບອກປ້າລຸງແດ່.
ໂດຍ ຢູ່ໄຮ່.
ນ້ອງແຊພາປ້າລຸງມາຫຍັງ? ມາຮູດເຂົ້າ.
ມາຮູດເຂົ້າ.
ຮູດເຂົ້າຊ່ອຍແດ່ວ່າຊິ.
ມາຮູດເຂົ້າຊ່ອຍແດ່.
<laughs> ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຮູດໄວ້ ເຜົາແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຜົາເມືອສົ່ງນົມລູກເນາະ. ທີ່ກິນເຂົ້າບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າມັນທ່ຽງແລ້ວເດ້. ກິນເຂົ້າແລ້ວຈັ່ງສູ່ງານຕໍ່. ສົ່ງນີ້ເອົາມາໃສສົ່ງນີ້? ຮະ? ສົ່ງເອົາມາໃສ?
ສົ່ງນາໃຫ້ນາງຊາກີ້ ຈະໃຫ້ຄໍ.
ອໍ ສົ່ງລວມຊ້ຳນະ ບໍ່ມີແນວຮັດບໍ່?
เอ้ยพี่น้องเลยเนาะ เอาพี่น้องทักทายสบายดีอีกเด้อพี่น้องเด้อเข้าสู่
แปะแม่เอ็มเอ้ย
EP 2เนาะอยู่สวนหรือว่าอยู่ไฮ่น้องแช่ ขอบคุณกะขออนุญาตมาถ่ายคลิปให้พี่น้องนะครับไปชม ในเวลาเที่ยงเว้นพี่น้องเลยเนาะ หลังจาก ถ่ายคลิปนี้แล้วขอบคุณกะสิได้ บ่และเมื่อเบิ่งสร้างอีกเทื่อนึงเมื่อเบิ่งทั้งเทื่อทั้งซ่านกำกับทั้งสร้างเพิ่นก่อน เฮาย่านว่าสร้างเพิ่นอยากทงอยากถาม จากสั้นทั้งซี่เฮาจังได้แก้ไขทันพี่น้องเลยเนาะ เก็บยังมานี่นะ ไผเก็บมา
แม่ละ
น้องเอ็มบ่
มาเก็บ
บ่เอ็ม เก็บไม้ใช้ในเอ็ม มักทั่วบ่นี่ มักทั่วให้บ่
เลย
โอ้โดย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 
ตัวให้แม่เฮาปลูก
แม่จะปลูก
เลย
พี่น้องเอ้ยมาอยู่ห่มอยู่เงาโอ้เต็มแล้วทางนี้ <laughs> เออ ใส่กระสอบกระสอบมาน้องแช่อันนี้กระสอบทางหลังเจ้าน่ะให้แม่ให้เอื้อยเพิ่นถอกแน่เดี๋ยวมันสิเหีย ถอกไว้ก่อนเอามาจากกระสอบมานี่ซี่บ่ เต็มซี่แล้วก็เมื่อเนาะ
เลย
เออ ข้าวลาบซีนเด้ถ้วยบ่มีบ่ บ่มีถ้วยบ่ บ่ได้มาครับ
ไม่ได้
มีหยังแหน่จะเอามากินเนี่ยเด้เบิ่งเบิ่งหา
ปลาป๋อง
ปลากระป๋อง แล้วก็เกลือมักพริก พี่น้องเอ้ย มันก็อยู่ตาม ให้ตามสวนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปกินกับมักทั่วให้นี่พี่น้องเอ้ย ปลอดสารพิษเด้อนี่เนาะใส่ปุ๋ยบ่ หึ บ่ใส่ปุ๋ยบ่ อืม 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 อืมอร่อย น้ำบ่าวเอ้ยกินข้าวเด้อ น้ำบ่าวมันถ่ายอยู่ลุ่ม น้ำบ่าวมันกินลาบปลากับมา เอาคุณซื้อลาบปลาแล้วก็แบ่งให้สร้างเนี่ย
ซื้อปลานี่
ชื่อแล้ว
ปลาให้
ชื่อปลาหันละเบา
เอ้ย ลาบ
ให้เราลาบแล้ว กินข้าวเด้อ บ่ย่านเสือบ่
จ้า
ฮะบ่มีเสือบ่
บ่มีคันไก่มีเสือนี่บ่ได้ไก่
กินเออกินกินข้าว
ตัวเลย
มีลาบชิ้น มาพี่น้องเลยฮึบ โอ้หมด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  โอ้หมดงาม
ยาย
นี่หมดงามนี่ มันครบได้นางได้
กะกะหาปะแน่นอน
อืม
ไม่อยู่จอดอมนะ
เออ
ละคิดมือฮะมือ
อืม
แต่ว่าอันละอังกะคือตา
<laughs> กิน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 ลาบยับเอากันเด้อ
อ่ะจะหนึ่ง เดินแต่งานน้ำน้ำเดินแต่งานน้ำน้ำเนี่ย
อืม
อ่ะแล้วไอ้สลับเรียนจะสลับเรียน
โอ้เย็นเด้บัดนี้พี่น้องฝนตั้งแต่จะมาเนี่ยฝนบ่ได้ตกบ่
ตะลองแต่นั่น
บ่น้องแช่ตั้งแต่มานี่ฝนบ่ได้ตกบ่ อืม
นี่แหละมันตกได้ตกอันเยอะเยอะ
อืม โอ้ อืม
อีดูลูล
อืม น้องเอ็ม เอาเรื่องพี่น้องเพิ่นถ้าได้จับเพิ่นได้เล่นเพิ่นได้บอกคนอีกก่อน น้องเอ็มเอ้ยถ้าว่าโทรศัพท์มันมีปัญหาอีหยังน่ะ ให้น้องแซ่โทรบอกบ่าวบุญเด้อ
โดย
บ่าวบุญสิเอาไปให้ห้านเพิ่นเบิ่งเด้อ
โดย
อืม อันนี้นะบ่าวบุญลงทะเบียนให้เรียบร้อยเด้อ
โดย
มีแต่ เติมเงินแล้วก็เรียนเลย เดี๋ยวเบิ่งเงินก่อนพี่น้องมื้อยังลาปานใด เดี๋ยว
น่ารักละ
โอ้บ่มีเงินจะกีบเลยนี่ เติมเงินใส่เอา <laughs> เดี๋ยวกดเบอร์ก่อนเด้อเบอร์จะเบอร์หยัง1 60
บาดาเว นายแหละ เจ้านายก็อาจจะเป็น จ้าจ้า จ้าบันนัง
เบอร์เจ้าก็มีอยู่
กะบันเอากินดังบุ้งไปแล้ว
น้องเด้อเบอร์เจ้าเด้อ เจ้ากดเบิ่งเบอร์เป็นบ่ บ่เป็นบ่นี่เด้อย่ำสิครับบาสิบอกนี่แนม นี่นี่ นี่เด้อ กดเบิ่งเบอร์เด้อดอกจัน110สี่เหลี่ยมโทรออก แล้วมันสิขึ้นเบอร์ให้เจ้าเบิ่งเด้อ เด้ นี่ ไปแล้ว Facebook นี่ว่าบุญยังบ่ได้ตั้ง นี่ ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง Facebook นี่ เจ้าสิตั้งชื่อเฟซว่าแนวใดบัดแหละมื้อแลงเด้อ มื้อแลงล่ะเมื่อแล้วก็ ไปนำกันกับ บ่าวบุญหรือว่าให้ฝากโทรศัพท์บ่าวบุญไปเฮ็ดให้ก็ได้ หรือว่าให้บุญไปเฮ็ดให้บ่ Facebook เจ้านี่ เนาะ ตั้งอีเมล Gmail เด้ เนาะ มีแต่ว่าบุญจะเอาโทรศัพท์ไปเฮ็ดให้แล้วก็ ตั้ง Facebook ให้เจ้าเลยเนาะ ชื่อ Facebook ว่า น้องเอ็มเนาะ น้องเอ็มบ้าน ชื่อว่าน้องเอ็มก็ได้เนาะ
โดย
โอเคเดี๋ยวบุญจะไปเฮ็ดให้เด้อบัดละเด้อ บัดจะเอาเมื่อก่อนเด้อ เอาเก็บไว้ ระวังโจรลักเด้ ไปจะเด้ออ้ายจะเด้อ กินกินกิน กินข้าวแล้ว
กินข้าว
อ้าวกินกันได้
กินแล้วก็มาได้
กินได้
กินละจ้าได้
อ้าว
กินจ้ะกิน จอยเฮ็ดเวียกงานหนักนะ ยับเอากันยับเอากัน
ไหนเอาไปเลย
เอาเสร็จ
ลาบซีนซื้อลาบซีนมาฝากพี่น้องเลย นั่งลงนั่งลง กินข้าวอยู่ไห้แซ่บได้พี่น้องเนาะกินข้าวแบบนี้ กินข้าวอยู่ป่า
ได้ดิ
แต่เนี่ยมันแบบ ได้
มีอันนี้พี่น้องลาบซีนโอนซื้อมาทหารไหมค่ะอารมณ์ดีแล้วก็มีอย่างที่ว่าน้องเอ็มเพิ่นตำมาเว้นของเศร้านี่ น้ำกินเอาอยู่ใช้น้ำกิน
ห่วยเนี่ย
กินน้ำห่วยเลย โอ้ มันใกล้น้ำมันนะเนาะ น้ำตกเนาะ นี่ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ได้พี่น้องตาตาจู
กินอ่ะ
กินกินกิน
ข้าว
จ้าจ้าจ้า
นั่งกินนี่
อะไรดูสอง
ถ้าว่าบุญบ่ได้ซื้อลาบซีนมาสิพากันกินหยังนี่ บ่ต้องแชร์ ถ้าว่าบาบุญบ่ได้ซื้อกับข้าวมาบ่ได้ซื้อลาบซีนมานี่เจ้าสิกินหยัง
ตามสมนั่นแหละ
กิน
กินหมักทั่วนี่บ่
ของป้า
กินแล้วบัดแล้วนะบ่าวจะเอาเมื่อก่อนบ่นี่ ข้าวเอาเมื่อก่อนบ่
เลย
เออมื้อแลงเอาเมื่อบาดเดียว
เลย
ได้สี่สอบแหละเอาเมื่อแล้วก็ตากได้เนาะ ตากอยู่บ่
จ้า
บ่ได้ตากเลยบ่เพราะว่ามันก็แห้งคักกับข้าวเจ้าเนาะ
กินกันนะ
กินแล้วกินกิน เด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเรามันก็แห้งคักอยู่เลย
เจ้า
อันเดียวไหนใต้
มันจองมาไอ้ที่ตายตกเรา
เพิ่นมักหัวเนาะน้องเอ็มเนาะ
แม่น
อยู่เฮือนก็แบบนี้บ่แม่ บ่
อยู่เฮือนแบบนี้
อยู่เฮือนก็แบบนี้บ่ เราอารมณ์ดีเลยบ่
เริ่มนี้ได้โทรศัพท์แล้ว
<laughs>
บายดึกบายต้องได้
บัดนี้แล้วสิได้ผู้บ่าวบัดนี้เนาะ
เอา
กินกิน
เข้าไหม
กินกิน เห็นเจ้ากินแล้วก็มีแห้งแล้วก่อนนะ
แม่เอาตัง
หนักจังหนักจังกันนี่ป้าละเอาเงินน่ะเดียวเอาอยู่ทำจำ
คือว่ามื้ออื่นนี่ ย่อเสาเด้อมื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นย่อเสาเฮือน น้องแชเด้อ มีแต่ ทางเอื้อยเจ้าก็มาเด้อ น้องเอ็มเนี่ยนอนอยู่นี่ก็ได้น้องเอ็มเด้อ นอนนำน้าสาวแซ่ก่อน
หาเฮ็ดเวียก
ມື້ອື່ນກະມີແຕ່ບຸນຊິຊື້ແນວກິນເດີ ມື້ອື່ນນີ້ບຸນຊິຊື້ຊີ້ນໝູ ຊີ້ນປາ ຊີ້ນໄກ່ ມາເຮັດກິນມື້ອື່ນເດີ.
ມາຈະເດີນເຈ້ກະ
ໄວ້ຍົກຍໍ ເຮົາຍໍເສົານີ້ ເຮົາເອີ້ນຄົນມາຊ່ອຍບໍ່? ເອີ້ນຊາວບ້ານແດ່ເນາະ ເອີ້ນຄົນໃນບ້ານມາຊ່ອຍຍົກເນາະ ຕ້ອງມີແນວກິນໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ມື້ອື່ນນະບ່າວກໍມາຍົກຊ່ອຍກັນເດີ.
ໂດຍ.
ສະຫຼາດ
ເປັນຫຍັງ ເປັນຈັ່ງໃດ?
<laughs>
ເອົາມາ.
ໂອເຄ ບາງຢ່າງນີ້ໃຊ່
ມ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິ້ງລົງລຸ່ມໄດ້ເນາະ. ມັນຄ່ອຍຊ້ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອເຄ ບາງຢ່າງເຊົ່ານັ້ນ ເຕັ້ນຕະຫຼົກ
ອັນນີ້ຄືໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໜາວໜາວໄກ່ ໂອເຄ ບາງຢ່າງທີ່ໃຊ້ຕໍ່ ມາໃຫ້ຍາມແລ້ວຕັດຫຼອກ
ຫຼອກ ຢາກມາເປັນຫຼອກເລີຍມັງ.
ກິນແລ້ວພັກຜ່ອນຕອນບ່າຍຈັ່ງເຮັດບໍ່? ມັນເນາະ ແດດເນາະ ແດດຊ້ຳໄປເນາະ. ແຄ່ນີ້ມີປາກ້ວຍນີ້ແຫຼະ. ໄປເດີ ສາວບຸນເມືອປາກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ບ່າວບຸນເມືອຖ້າຢູ່ເຮືອນເດີ.
ໂດຍ ໂຊກດີເດີ.
ໂດຍ ເມື່ອແລງພໍ້ກັນ ເມື່ອແລງຈັ່ງເອົາໂທລະສັບໄປເຮັດຢູ່ຮ້ານ ຖ້າວ່າເພິ່ນບໍ່ປິດງ່າຍເນາະ. ເອົາມາເຮັດເຟສບຸກ ຕັ້ງເຟສບຸກໃຫ້.
ຫາວ່າລະລໍຄືກັນ. ໂທບອກນ້ອງ ຫາວ່າລະລໍນັ້ນເອງຄືກັນ.
ຜູ້ບ່າວຫຼໍ່ໆ.
ຊື້ມາໃຫ້ໂທລະສັບເວົ້າ ໂທບອກມັນ.
ໃຜຊິໄປຫາຜູ້ບ່າວຫຼໍ່ໆ ຖືໂທລະສັບກໍໄວ້ໃຊ້ມັນເປັນປະໂຫຍດເດີ. ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິໃຊ້ໄປເບິ່ງຫຼິ້ນເກມ ບໍ່ຫຼິ້ນໄດ້ເດີ. ເກມບໍ່ຫຼິ້ນເນາະ ໃຊ້ໃຫ້ມັນເປັນປະໂຫຍດ ໃຊ້ ບໍ່ຮູ້ຫຍັງກໍເບິ່ງໃນໂທລະສັບນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຄືວ່າເຮົາບໍ່ຮູ້ບໍ່ເຂົ້າໃຈຫຍັງກໍເສີດເບິ່ງເນາະ. ເບິ່ງຄລິບອ້າຍກໍໄດ້ເດີ. ເບິ່ງຄລິບບ່າວບຸນນີ້ເດີ. ເຂົາກົດເບິ່ງຄລິບບ່າວບຸນກ່ອນ ພໍໄດ້ຍອດໄລ້ຍອດແຊນຳແດ່. <laughs> ໃຫຍ່ກວ່ານີ້ກ່ອນຜູ້ບ່າວເດີ ຍັງນ້ອຍໆໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ມັນກຸ້ມຄອບກຸ້ມຄົວກຸ້ມແມ່ກ່ອນ. <laughs> ເອົາ ຊະພີ່ນ້ອງວ່າກັນໄປ ໄປເມືອກ່ອນເດີຊະເດີ. ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສູ້ໆເດີບ່າວເດີ. ບຸນເອົາຖົງກ່ອນ ອຶບ ເມືອປະກ່ອນໄດ໋. ເອື້ອຍເອົານ້ຳມາໃຫ້ເຮົາແດ່ນະ. ເອົາຫຼາຍ ຄໍແຫ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງໂທລະສັບດີໆເດີ ໂຈນລັກເດີ.
<laughs> พี่น้องเอ้ย <sighs> ກົກຫຍັງນີ້ໃຫຍ່ແທ້ນີ້ເນາະ?
ຫຶ? ກົກໄມ້.
ກົກໄມ້. ຮູ້ຢູ່ກົກໄມ້ ກົກຫຍັງ?
ກົກໄມ້ຫຍັງ?
<laughs> ມາຖາມກົກຫຍັງ ກົກໄມ້ ຮູ້ຢູ່ກົກໄມ້ ຮູ້ໄມ້ຫຍັງເນາະ?
ແມ່ນ.
<laughs> ໂອເຄ ບາຍບາຍ See you, see you again. <laughs> ສູ້ໆເດີ ມີແຕ່ໃຫ້ທາງນ້າບ່າວເອົາເມືອໄວ້ກ່ອນ ມັນຫຼາຍກໍເດີ. ກິນເຂົ້າເອົາເມືອໄວ້ກ່ອນຈັກສອບສອງສອບ ມື້ແລງຈະເອົາເມືອໃໝ່ ບາດເມືອເນາະ. ໄປເມືອຫາເບິ່ງນ້ອງສາລາກ່ອນ. ເອົາໂຕນ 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 ເອົາໂຕນຢູ່ກັບແມ່ຕູ້ຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້. ນ້າບ່າວເອີຍ ໃຊ່ ຫຼັບແລ້ວບໍ່ຈັກ. ຮະ ພີ່ນ້ອງ ລົງເມືອນຳກັນ. ມື້ນີ້ເອົານຳໂທລະສັບມາໃຫ້ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງ ດີໃຈ ຫົວ ພາກັນຫົວກັນມ່ວນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮັດວຽກມັນຈັ່ງບໍ່ເມື່ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຫັນທາງແມ່ເພິ່ນຍິ້ມເພິ່ນຫົວກະດີໃຈແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນຍິ້ມເພິ່ນແຍ້ມແຈ່ມໃສແດ່. ອໍ ໜູສິຫຼານີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມີແຕ່ຮອຍໜູ ເພິ່ນມາກິນເຂົ້າໄດ້ນີ້. ໜູນີ້ຫຼາຍໄດ້ນີ້ ຖ້າວ່າໃສ່ແຫ້ວໃສ່ຫຍັງນີ້ ປາດໂທ້. ໃສ່ແລ້ວນະບ່າວ ເມືອປະແລ້ວບໍ່ຈັກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຖ່າຍວິວທິວທັດໃຫ້ພີ່ນ້ອງນີ້ຮັບໄດ້ຊົມເນາະ. ສຽງນ້ຳຕົ້ນຕາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມີໝາກພິກອີກເນາະ. ໂອ້ ເດກົກພິກພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງແມ່ຕູ້ນ້ອງແຊເນາະ ອາຍະ ອາຍະແກະເພິ່ນປູກໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝາກພິກ ໃຫ້ທາງນ້າບ່າວຢູ່ທາງໃດຊະເນາະ. ນ້າບ່າວເອີຍ ເອີຍ ຄິດວ່າເມືອປະແລ້ວນະ. <laughs> ຫຼັບແລ້ວບໍ່? ເມືອນີ້ຊິໄປເອົາເສື້ອໃຫ້ນ້າບ່າວກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີເສື້ອ ເສື້ອ ລດ ເນາະ ເສື້ອນັກຮຽນ ລດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວລາວກໍຖ່າຍຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຶບ ນ້າບ່າວ ສວນໄຮ່ເຈົ້າຢູ່ທາງໃດຊະ?
ຢູ່ພູ
ຢູ່ໄປຄົນລະທາງບໍ່?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ສວນໄຮ່ແບບນີ້ນະ ແບບເຮົາຖາງເອົາເອງບໍ່?
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າຜູ້ໃດຖາງໄດ້ກໍເຮັດເນາະ.
ບໍ່.
ແມ່ນບໍ່?
ຖາງກ່ອນ.
ຖາງກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ. ຖາງກະປູ
ຖາງກະປູເອົາເນາະ.
ໂດຍ.
ຕົວວ່າຜູ້ໃດຂີ້ຄ້ານຖາງກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບວ່າມາສ້າງມາສາເອົາເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍກ້ວຍນັ້ນກໍແມ່ນຂອງລາວບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ນ້ອງແຊເພິ່ນກໍເນາະ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເລື່ອງຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມັນຢູ່ໃກ້ນ້ຳພໍດີເນາະ.
ໂດຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາພີ່ມາເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງນ້ຳກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳມັນໄຫຼມາໃສນະບ່າວ?
ໄຫຼມາບ້ານນີ້ແຫຼະ.
ໄຫຼໄປຮອດບ້ານເຈົ້າເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ນ້ຳນີ້ແຫຼະອາບຢູ່ບ້ານ.
ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຢັນຄັກເດ້ນີ້ເນາະ. ບັດມັນໄຫຼ ມັນໄຫຼມາແຕ່ພູບໍ່? ແຕ່ພູເທິງບໍ່? ແຖວນັ້ນກໍກ້ວຍລາວເບິດບໍ່?
ກ້ວຍລາວ.
ໂຕໄດ້ຫຼາຍນະຂອງເຂົາບໍ່?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ຂອງລາວຢູ່ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ສວນໄຮ່ນ້ອງແຊພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ເນື້ອທີ່ນີ້ລວມໆນີ້ປະມານ 50 ຄູນ 50 ແມັດເນາະ. ເນື້ອທີ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນື້ອທີ່ເພິ່ນເຮັດໄຮ່ນີ້ປະມານນີ້. ພໍໄດ້ກິນເນາະ. ເຮົາກໍໄດ້ສີ່ສອບເພິ່ນເຮັດກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ເບິ່ງຕໍ່ໄປເພິ່ນຊິໄດ້ຈັກສອບເນາະ. ໄປ ນ້າບ່າວເຮົາເມືອບັດນີ້ໄປ. ມາຫາເບິ່ງຊ່າງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່າງເພິ່ນເຮັດຮອດຂັ້ນຕອນໃດລະເນາະ. ຕອນອຸ່ນມາເພິ່ນກຳລັງຂຸດເນາະ ກຳລັງຂຸດກຳລັງໄງ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ໂອ້ ຂີ້ງໍເມືອເດ້ຂ້ອຍເນາະ ນ້າບ່າວ. ຂີ້ງໍທາງຄັບປານນັ້ນ ໂອ້ ເພື່ອຊິຮອດ. ທີ່ບາບລົດເຈົ້ານີ້ແຫຼະເນາະ. ບໍ່ໄດ້ເຕີມນ້ຳມັນໃຫ້ເຈົ້າຊ້ຳ.
ບໍ່ ພໍແລ້ວ ມີແລ້ວ.
ມີແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ປຶບ ປຶບ ໄປພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງໄປນຳກັນເນາະ. ຈັກຊິພົບຊິພໍ້ຫຍັງລະ ບໍ່ໄດ້ພົບພໍ້ຫຍັງດອກ ພົບພໍ້ແຕ່ຂຸມແຕ່ບໍ່ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ເມືອບາດນີ້ ຮຶບ ຮຶບ ໂອ້ຍ ຢ້ານແຕ່ນ້ຳເກາະຫູຂ້ອຍ. ຮຶບ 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 ເດີ ຊຽນໄດ໋ບ່າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄີຍຂັບແລ້ວເນາະ. ມາກ້ວຍກໍແບບນີ້ ໂອ້ຍ ຄິດຮອດຕອນນ້າບ່າວ ພີ່ອ້າຍນ້ອງແຊເອົາເຂົ້າເມືອໃຫ້ໄດ້ ທາງຍາກຈັງ. ຮຶບ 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 ອຶບ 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 ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດພາບໄປຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານພຸ້ນລະບາດນີ້ເນາະ. ມາຮອດຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້ ອາຊານ້ອຍ ໂອ້ ໂອ້ຍ ເຈັບແອວ ເຈັບແອວ. ມາແຕ່ຫາແມ່ເຈົ້າ ບໍ່ຊາ ມາແຕ່ຫາແມ່ເຈົ້າ.
ບໍ່ໄດ້ມາ ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ກິນແລ້ວ.
ກິນແລ້ວ. ແມວເດ ແມວເດ
ມັນປັນເຂົ້າເຂົ້າ.
ເອົາ ຈັ່ງໃດເນາະ ນີ້ທາງຊ່າງເພິ່ນກະຮຽບຮ້ອຍ ຈັບຮຽບຮ້ອຍບໍ່ຊ່າງ? ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເຫຼືອແຕ່ຕັ້ງເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ດຽວເອົາເສື້ອໃຫ້ທາງນ້າບ່າວເພິ່ນກ່ອນ ພີ່ນ້ອງ ແປັບໜຶ່ງເນາະ. ພີ່ນ້ອງເນາະ ໂອ້ ເພິ່ນຊິເອົາເສື້ອ ເຈົ້າລອງໃສ່ເສື້ອຕົວນີ້ເບິ່ງຫາ.
ໂດຍ.
ລອງໃສ່ເບິ່ງ ພໍດີບໍ່? ໂອ້ ພໍດີເນາະ.
ໂດຍ.
ເອີ ຫຼໍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຜ້າດີໄດ໋ເນາະ ໄວ້ໃສ່ໄປໄຮ່ເນາະ ໂດຍ ໄປເຮັດວຽກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ.
ຂອບຄຸນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເສື້ອລູກຊາຍເຈົ້າເດ້.
ໂດຍ.
ນີ້ໃຫ້ລູກຊາຍເຈົ້າເດີ ໃຫ້ບ່າວຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາໄວ້ໃຫ້ບ່າວຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ລູກຊາຍເຈົ້າ.
ຂອບຄຸນ.
ໂດຍ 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 ໃຫ້ບ່າວຫຼ້າ <laughs> ເອົາໄວ້ເຮືອນເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ອັນນີ້ໃຫ້ບ່າວລູກ ຜົວ ອັນນັ້ນຜົວເອ ຜົວເອແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈະໄດ້ຢູ່ຜົວເອແຫຼະ ເອແຫຼະ ຜົວເອແຫຼະ ເຮົາສົ່ງນີ້ ສົ່ງຜູ້ຊາຍ ໃຊ້ໄດ້ຢູ່ເນາະ. ໂດຍ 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 ເພື່ອຈະໃຫ້ຊ່າງພຸ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຍັງ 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 ຫຶ ຫຶ ว่างจะใช้ได้บ่ ใช้บ่ได้บ่ มันน้อยบ่
ใหญ่โพด.
<laughs> นี่เด้ ใส่เบิ่งเบิ่งหา พอดีอยู่บ่จักตัวนี้เนาะ เออ ช่างบ่จักคือตัวน้อยแท้
จักเฮ็ดอะไร <laughs> ไม่ใช่
<laughs> นี่เด้อซะ เบิ่งเบิ่งหาเจ้า
เอ้ย ตัวนี้ไม่ใหญ่
ใหญ่โพดเนาะ
ใหญ่ตัวนี้
เออ
ตัวนี้พอดีส่ำนี้
ส่ำนี้พอดีเนาะ เออ ใหญ่โพดเนาะ ผัวอีแหละคือสิได้อยู่นี่เนาะ เออ มันส่งพอดีพี่น้องเอ้ย
ให้ลาวอยู่
เอาไว้ เอาไว้ กำลังตีแบบเนาะบัดนี้เนาะ ตีแบบใส่ โอ้ย มื้ออื่นจะฟ้าวตกเด้อ ฝนเด้อ จะได้ยุกได้ย่อ ร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตีแบบใส่ มื้ออื่นใส่เลยมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่บุญกันน่าจะได้อยู่แต่มื้ออื่นไปจัก ยกย่อเสาแล้วบุญก็สิได้เมือคือกันเนาะ ทางลุงจันทร์ก็สิได้เมือ เพราะว่าลุงจันทร์สิเดินทางขึ้นเวียงจันทน์อีกเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นเวียงจันทน์น่าจะวันที่ 28 29 ทางลุงจันทร์เมือเก็บการเก็บงานทางบ้านก่อน แล้วก็เพื่อเตรียมข้าวของเนาะ แต่ทางบุญระหว่างทางลุงจันทร์สิขึ้นเวียง ทางลุงจันทร์สิขึ้นเวียงจันทน์เนี่ย บุญก็ว่าจะขึ้นมาทางช่างไปแล้วพี่น้องเอ้ย มาประจำอยู่เฮือนน้องแชไปแล้ว เพื่อเบิ่งช่างเนาะ แล้วก็เบิ่งเฮือนน้องแช ให้มันแล้วมันทั่วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จะได้เมือซอยเวียกทางแม่น้องนิวเพิ่นเนาะ ซอยพ่อแขกจักมื้อสองมื้อแล้วขึ้นมาใหม่อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ปีนี้ยังบ่ได้เกี่ยวจักกกอยู่เนาะ ไปจ้ะ โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บุญก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ มาแต่ไฮ่แต่สวน มอบโทรศัพท์เพิ่นเรียบร้อย น้องเอ็มกับพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณทางพ่อหลายๆ เนาะ จากสมุทรปราการเนาะ เพิ่นก็ได้ซื้อโทรศัพท์ให้เครื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อยไปเลยนะ <laughs> เป็นบุญวาสนาของน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปจ้ะ EP หน้าพ้อกันพี่น้อง EP นี้ลาก่อนเด้อ พบกันคลิปหน้า สบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง สบายดี